มันเกิดจากกระแสในอินเทอร์เน็ตเลยฮะ คนถ่ายไปลง TikTok แล้วเห็นลักษณะการชง ลักษณะการตำมันดูน่าสนใจ ใช้มือคนเพราะอยากให้เขาเห็นว่ากระบวนการทำเราเป็นยังไง ไม่ได้คิดว่าจะขายได้ดีขนาดนี้ ของที่เตรียมมา สามสี่ วันก็หมดตั้งแต่วันแรกเลย เกินคาดมากๆยอดขายแต่ละสาขาก็เป็นพันแก้วแล้วฮะตอนนี้ จุดเด่นของเราคือเราไม่ใช้น้ำในการผสมโกโก้ฮะ จะทำให้โกโก้ออกมารสชาติเข้มข้นหวานมัน ของเราจะเน้นไม่ได้หวานมากขนาดนั้น ณ ตอนนี้ราคาขายขาย ห้าสิบเก้า บาท ก็มีแผนที่จะไปต่อวันนี้จะนัดดูที่บรรทัดทอง รู้สึกว่ามันเกิดเป็นกระแสแบบมากๆ ก็เลยอยากลองทำต่อที่จะทำแบบจริงจัง เป็นพนักงาน ไอ ที consult ฮะ จริงๆ เกิดขึ้นจากการที่เราพยายามจะหาสินค้าอะไรมาขายที่งานเกษตรแฟร์ ในแต่ละปีก็จะขายสินค้าที่แตกต่างกันไป ยึดตามกระแสของปีนั้นๆ ด้วยปริมาณคนที่ค่อนข้างเยอะ เราต้องเน้นขายอะไรที่มันค่อนข้างรวดเร็ว
ตอนนี้ก็ชาไทยก็กระแสดีเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าปีนี้คนขายเยอะมาก จริงๆผมเคยขายโกโก้เมื่อนานมาแล้ว เราจะทำยังไงให้โกโก้ที่เราเคยขายเมื่อปีก่อนๆกลับมาน่าสนใจมากยิ่งขึ้น พยายามคิดกรรมวิธี พวกรสชาติให้มันโดดเด่นมากยิ่งขึ้น คิดทุกอย่างเลยตั้งแต่เรื่อง packaging product เรื่อง process แล้วก็เรื่องพวก location อะไรต่างๆ มันเลยออกมาเป็นลักษณะแบบไปด้วยกันทั้งหมดเลย แล้วด้วยสีร้านจะเน้นเป็นสีแดงเพื่อให้เกิดความโดดเด่น คนที่ซื้อแก้วอ่ะเราถือไปถือมาในงานนะเขาจะมองเห็นแก้ววันนี้เด่นมาก มันก็จะเหมือนเพิ่มความ luxu ให้กับผลิตภัณฑ์ของเราไปครับ ใช้มือคนเพราะอยากให้เขาเห็นว่ากระบวนการทำเราเป็นยังไง เหมือนเราก็ตั้งใจทำตั้งใจชงจริงๆ แต่ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าตอนนี้เปลี่ยนเครื่องมือแล้วเนื่องจากว่าลูกค้าเยอะมากแล้วก็ด้วยระยะเวลาด้วยอะไรหลายๆอย่าง จุดเด่นของเราคือเราไม่ใช้น้ำในการผสมโกโก้ฮะ จะทำให้โกโก้ออกมารสชาติเข้มข้นหวานมัน ของเราจะเน้นไม่ได้หวานมากขนาดนั้น มาตรฐานเดียวกันครับ ณ ตอนนี้ราคาขายขาย ห้าสิบเก้า บาท ตั้งเป้าไว้ว่าสาขาละ ห้าร้อย แก้วก็เต็มที่แล้ว เพราะบางโซนคนจะไม่ได้เดินเยอะ แต่ยอดขายแต่ละสาขาก็เป็นพันแก้วแล้วฮะตอนนี้ ของที่เตรียมมา สามสี่ วันก็หมดตั้งแต่วันแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ชี้ทางรวย น้ำโกโก้หนึ่งแก้วจะต้องใช้ผงโกโก้ปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งทางร้านแอบบอกมาว่าผงโกโก้ สี่ร้อย กรัมจะชงได้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ แก้ว มาคำนวณคร่าวๆกัน ถ้าเราจะทำโกโก้ขาย ยี่สิบ แก้ว จะต้องใช้ทุนและได้กำไรเท่าไหร่ มาดูวัตถุดิบหลักๆกันค่ะ ผงโกโก้ สี่ร้อย กรัม ราคา สองร้อย บาท นมข้น หนึ่งถุงใหญ่ สอง กิโลกรัม จะสามารถชงได้ เจ็ด แก้ว ถ้าเราจะทำขาย ยี่สิบ แก้ว จะต้องใช้ปริมาณ สาม ถุง หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สาม เท่ากับราคา สามร้อยหกสิบ บาท นมข้นจืด หนึ่งถุงใหญ่ หนึ่ง กิโลกรัม ราคา หกสิบห้า บาท น้ำเพชรคิดคร่าวๆว่าต้องใช้ประมาณ สาม ถุง เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท มาคำนวณต้นทุนกันค่ะ สองร้อย บวก สามร้อยหกสิบ บวก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาท ถ้าเราจะขายโกโก้แก้วละ ห้าสิบ บาท ยี่สิบ แก้ว ก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท ลบ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาท กำไรก็จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นกำไรที่เราจะได้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผงโกโก้ นมข้นในการตักตวงและสูตรของแต่ละคนที่ไม่เท่ากัน และยังมีต้นทุนแฝงที่เรายังไม่ได้คำนวณอีกด้วยนะคะ
ไม่ได้คิดว่าจะขายได้ดีขนาดนี้ครับ เกินคาดมากๆ เพราะว่าทุกคนที่เห็นในโซเชียลเขาก็จะตามมาจาก ไอ จี จากอะไรเงี้ยเพราะเหมือนทุกคนมาเพื่อจะเดินตามหาร้านแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินเหมือนแบบมันกลายเป็นจุดสนใจของในงานไปแล้วครับ วันนี้จะนัดดูที่บรรทัดทองก็มีแผนที่จะไปต่อ รู้สึกว่ามันเกิดเป็นกระแสแบบมากๆ ก็เลยอยากลองทำต่ออีกถ้าต้นทุนแล้วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาท ณ ตอนนี้เราเปิดทั้งหมด สาม โซนฮะ คนก็จะยิ่งเห็นมากขึ้นครับ ก็ฝากร้านโกโก้ในตำนานไว้ด้วยครับ เร็วๆนี้หลังจากงานเกษตรแฟร์ก็อาจจะมีต่อที่บรรทัดทองนะครับ ฝากติดตามได้ใน TikTok ชื่อโกโก้ในตำนานได้เลยครับ